เมื่อบรรดาเทวดา เมืองเบธเลเฮมกันเถิด จะได้เห็นเหตุการณ์นี้ที่พระเจ้าแจ้งให้เรารู้ พวกเขาจึงรีบไปและพบพระนางมารี โยเซฟ และพระกุมาร ซึ่งนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อคนเลี้ยงแกะเห็นก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมาร ทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารีทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในใจ และยังคิดถึงคำนึงอยู่เสมอ คนเลี้ยงแกะได้กลับไปโดยถวายพระพรและสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็นตามที่วัดเทวดาได้บอกไว้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
วันนี้พ่อเริ่มมิสซาช้านิดหนึ่งเพราะว่ามีพี่น้องที่ ต้องการแก้บาปนะครับและพ่อก็รู้สึกว่าพ่อยินดีนะครับที่จะฟังแก้บาป พี่น้องฉีดยาครบกันหรือยังเนี่ย2 เข็มหรือยัง ใครยังไม่ได้ฉีดเลย ไม่ต้องยกมือนะครับเดี๋ยวตกใจนะครับ แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็จะฉีดกันแล้วนะเท่าที่พ่อดูเนี่ยคุยกับทุกคนเนี่ยรู้สึกจะฉีดแล้ว2 เข็ม3 เข็ม บางคนเนี่ย5 เข็ม ถามว่าฉีดอะไร5 เข็ม อ๋อหมากัดเขาให้ฉีดยากันบ้ารอบสะดือนะครับ5 เข็มอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่โควิด แต่ถามว่าเราทำไมเราต้องไปฉีดยากัน หลายคนก็บอกไม่อยากฉีด แต่ก็ต้องไปฉีดเพราะอะไร เพราะกลัว ว่าถ้าเราไม่สบายแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะลำบากจริงไหม ทำมาหากินก็ลำบาก ไปไหนก็กลัวที่จะติดหรือไม่ก็จะไปพาไปติดคนอื่น ส่วนคนที่ฉีดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ติด ก็อาจจะติด แต่ก็ตายน้อยหน่อยหมายถึงว่าไม่ใช่ตายน้อยนะครับโอกาสตายมันก็น้อยลง โอกาสจะนอนโรงพยาบาลและเจ็บป่วยหนักๆต้องเสียตังค์เสียเงินเยอะแยะ และถ้าเราป่วยครอบ ไปหาหมอการที่เราฉีดยาการที่เราป้องกันตัวจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เราแข็งแรง และถ้าเราแข็งแรง เราก็จะมีความสุขใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลายคนที่ขอมิสซา เพราะความแข็งแรงมันทำให้เรามีความสุข มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ต้องนอนอยู่บนเตียงนอนป่วย มันไม่มีความสุขเลยเงินมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าสุขภาพมันไม่ดีเนี่ย ชีวิตมัน พระเจ้าที่ลงมาเกิด ก็เพราะอย่างนั้นเลย โลกของเราเนี่ยเรามีกายและวิญญาณ กายเราอะ เราป่วยเรามีหมอเรามียา แต่วิญญาณเราอะ ถ้าเราป่วยอะ วิญญาณเราป่วยเราจะหาหมอจากไหนเราจะหายาจากไหน แล้ววิญญาณเราป่วยมันเป็นยังไง อย่างแรกเราจะหงุดหงิด ต่อให้ร่างกายแข็งแรงก็เถอะเดี๋ยวหงุดหงิด นะครับหงุดหงิดไม่รู้ ไปเดินมาหงุดหงิดงุ่นง่าน หลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่รู้สึกมันร้อนข้างในหงุดหงิดหงุดหงิดพร้อมด่านะครับพร้อมสู้พร้อมบวกนะ และอาการอย่างหนึ่งที่เป็นอาการป่วยของวิญญาณก็คือขี้อิจฉา อิจฉาคนนู้นอิจฉาคนนั้นคนนั้นมันดีคนนี้มันดีมันดีดีได้ยังไง ไม่ดีหรอกสู้ฉันไม่ได้ฉันดีกว่าอิจฉาตาเนี่ยแดงเลยร้อนไปทั่ว อาการนี้ไม่ได้อาการทางร่างกายนะครับเป็นอาการทางวิญญาณอิจฉา อย่างที่สามก็คือ อาการป่วยก็คือ โลภ โลภเนี่ยมันมีหลายอย่าง โลภคืออยากได้มากๆเยอะๆ ไม่ใช่เพียงแค่โลภเรื่องเงินเรื่องทองเท่านั้นอยากได้เยอะๆไอ้อยากได้เงินเนี่ยไม่ใช่โลภนะครับเพราะเราต้องทำมาหากิน แต่อยากได้เงินโดยที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ ทำมาหากินตามปกติแล้วปรารถนาที่จะมีเงินเยอะไม่ได้โลภนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเอายังไงก็ได้ขอให้ได้มีเงินเยอะๆไม่สนใครจะเดือดร้อนอันนี้แหละบาป และอันนี้มันบ่งบอกว่าวิญญาณของเรานั้น ป่วย และมากกว่านั้นคือคิดฆ่าคนอื่นพี่น้องเคยมีไหม คิดฆ่าคนอื่น แม้มันไส้ ยิงมีปืนยิงมันตายเลยนะครับนะ หลายคนนะครับมีนะ บางครั้งพ่อก็เคยคิด ส่งไปสวรรค์ก่อนดีไหมเนี่ย นั่นนะครับคิดทำร้ายคนอื่นนะ หรือบางคนคิดฆ่าตัวเอง เฮ้ยไม่ไหวแล้วชีวิตแย่เหลือเกินเกลียดมันเกลียดมันสู้อะไรก็ไม่ได้แล้วชีวิตล้มเหลวฆ่าตัวเองดีไหม บางทีคิดนะครับหลายคนคิดนะ ว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ไหวแล้วสู้ไม่ได้แล้วงั้นฆ่าตัวเองดีกว่า เห็นหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาการป่วยภายนอกไม่ต้องฉีดวัคซีนไม่หายนะครับ ไปหาหมอหมอก็แก้ไม่ได้หมอก็บอกผมก็ป่วยอาการที่พี่พูดเนี่ยอิจฉาคนอื่นโลภนะคิดฆ่าคนอื่นคิดทำร้ายคนอื่นปองร้ายคนอื่นเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยหมอก็เป็น มียาให้หมอบ้างไหมนั่นแหละ อาการป่วยแบบเนี้ยเขาเรียกป่วยฝ่ายวิญญาณและมันอาการแย่เพราะอะไร มันไปทำร้ายคนอื่นได้ด้วย นอกจากทำร้ายตัวเองแล้วมันยังทำร้ายคนอื่น และถ้าลูกหลานเราเป็นอย่างเงี้ยถามว่าลูกหลานเราโตขึ้นจะเป็นคนดีไหมเป็นคนดีไม่ได้ นี่แหละคือพระเจ้าจึงต้องลงมาเพราะลูกๆณเวลานั้น ลูกเริ่มที่จะทำร้ายกัน ลูกเริ่มที่จะเกลียดชังกัน ลูกเริ่มที่จะเอาเปรียบกัน และปัจจุบันลูกสังเกตไหมที่เราไม่มีความสุขเพราะอะไรก็เพราะเราเอาเปรียบกันเราเกลียดกันเราไม่รักกันเราไม่ช่วยเหลือกันแล้วถ้าลูกของเรามีลักษณะนิสัยแบบเนี้ยพ่อแม่มีความสุขได้ไหม ไม่ได้ พ่อแม่หลายคนเครียดเพราะอะไรลูกเนี่ยคิดนั่งเงียบๆหลายคนนะแบ่งปันกันบอกว่านั่งเงียบๆกลัวเหลือเกินห่วงลูกลูกจะคิดอะไรไม่คุยกับพ่อแม่เลย นี่แหละแสดงว่าลูกมีอาการป่วย ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงลงมา พระองค์ลงมาเพื่ออะไร ลงมาเพื่อเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาให้กับลูก ดังนั้นหลายคนเนี่ย เคยมีเศรษฐีที่ต้องบอกเลยว่ารวยมากๆ และบาปหนึ่งที่เขามีก็คือเขาอยากจะรวยยิ่งกว่านี้เขามีความสุขมากที่เห็นบัญชีในธนาคารเนี่ยตัวเลขมันขึ้น จากที่มีประมาณพันล้าน พันล้านบาทนะไม่ใช่พันล้านจาร์ดนะพี่น้องนะพันล้านบาท อยากจะมีขึ้นไปอีกอยากจะมีเยอะๆแล้วเขาบอกว่ามีเงินเยอะเนี่ยก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเขาอิ่ม ก็แนะนำบอกว่าจงมาหาพระเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาต่อลูกเถอะให้ลูกได้อิ่มเถอะไม่งั้นลูกจะเป็นคนที่เอาเปรียบคนอื่นหาเงินอย่างเดียวมีเงินในบัญชีมีความสุขมากๆเขามาหาพระเจ้า มาสวดเพิ่มขึ้น มาแก้บาปมาขอพร ผ่านไปประมาณสัก ไม่ถึงปี เจอกันอีกทีหนึ่ง พ่อขอบคุณมากเลย ตอนเนี้ย ผมรู้สึกเลยว่า ผมหลุดพ้นจากไอ้ตรงนั้นแล้วผีตัวมันใหญ่มากและมันเนี่ยพยายามที่ให้หัวใจของผมมีแต่เงินมีแต่ทองและผมก็ไม่เคยเลยมีความสุขแต่ก็มันร้อนมันร้อนแล้วอยากจะมีเยอะๆแต่เมื่อพบพระเจ้าผมสวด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 และก็มาร่วมมิสซาแก้บาปรับศีลผมค่อยๆรู้สึกเย็นลงเย็นลงเย็นลง และตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าผมมีพระเจ้าเนี่ยผมพอแล้ว แล้วเขาก็เริ่มเอาเงินที่เขาเริ่มเก็บเนี่ยเริ่มบริจาคเริ่มช่วยเหลือเริ่มแบ่งปันแบ่งปันคนนั้นแบ่งปันคนนี้แบ่งปันคนนู้น ช่วยสร้างวัดตรงนู้นช่วยสร้างวัดตรงนี้ช่วยสร้างวัดตรงนั้น เขาบอกพ่ออันเนี้ยผมไม่เคยเจอเลยในยามที่ผมมีเงินเยอะๆผมไม่เคยรู้สึกมีความสุขเช่นนี้เลยแต่ตอนนี้ผมมีแล้ว เขาวิญญาณของเขาป่วยและเขามาหาพระเจ้า เขาได้รับทั้งอาหารเวลาที่พ่อทำมิสซาเนี่ยพ่อกำลังทำอาหารเลี้ยงวิญญาณพวกลูกนะ ปรากฏเขาได้รับศีลแล้วเขาก็อิ่ม และพระเจ้าก็เอาตัวเองเนี่ยบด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  ลูกคิดว่าแผ่นศีลเนี่ยกว่าที่มาเป็นแผ่นศีลเนี่ย มันไม่ได้มาเป็นง่ายๆเนี่ยต้องเอาเม็ดข้าวมาบดบดข้าวสาลีบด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 จนละเอียด แล้วค่อยทำมาเป็นรูปเป็นขนมปังไร้เชื้อป้อนลูก พระเยซูเจ้าก็บดตัวเองบนไม้กางเขนหลังจากที่เกิดมาก็ยากลำบาก แต่ก็บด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 ให้ตัวเองเป็นยารักษาวิญญาณของลูกเพื่อลูกจะได้ไม่ป่วย ถ้าข้างในลูกแข็งแรงอ่ะลูกจะเป็นคนมีความสุขมากต่อให้ข้างนอกของลูกลูกจะอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีก็ตาม นะครับ เพราะมีหลายคนที่พ่อรู้จักข้างในเขาแข็งแรงข้างนอกเขาป่วย นะบางท่านเนี่ยต้องฟอกไต อาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง ฟอกไตเสร็จวันถัดมาก็ทำงานนะครับหน้าตาล่าเริงมากนะครับ คนปกติเห็นคนคนนี้เขายังต้องมองเลยฮะเธอฟอกไตเหรออาทิตย์ละ3 ครั้งทำไมหน้าตาไม่เหมือนเลยฉันไม่ได้ฟอกแม้แต่ครั้งเดียวต่ออาทิตย์ฉันยังหน้าตาป่วยอยู่ทุกวันทุกวัน เทียบกันเนี่ยรู้เลยว่าอีกคนนึงเนี่ย ไม่ป่วยไอ้คนฟอกไตอ่ะไม่ป่วยไอ้คนไม่ฟอกอ่ะป่วย มันป่วยฝ่ายจิตวิญญาณมันป่วย แต่คนที่เขาฟอกไตเขาไม่ป่วยอ่ะข้างในเขาแข็งแรงเขาจึงเป็นคนร่าเริงและก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมากมาย ดังนั้นพี่น้องที่รักพระเยซูเจ้าเกิดมาไม่ใช่เพื่อพระองค์ พระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเพื่อที่จะมาไหว้มากราบ แต่ต้องการเชิญพระองค์กลับไปบ้านของเราโดยเฉพาะยิ่งให้ลูกๆให้ครอบครัวของเราเพื่อครอบครัวของเราจะได้ไม่ป่วย ถ้าลูกๆของเราป่วยวันๆคิดแต่ทำร้ายตัวเองวันๆคิดแต่ทำร้ายคนอื่นวันๆคิดแต่ทำร้ายพ่อแม่ พ่อแม่มีความสุขไหมไม่มีหรอก ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงลงมาก็ขอให้ลูกได้มาหาพระเจ้าเถิดแล้วเอาพระเจ้ากลับบ้าน เพื่อพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของครอบครัวของเราดีขึ้นมีความสุขขึ้นแค่นั้นเองการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าไม่มีจุดประสงค์อื่นใดเลยยกเว้นอยากให้ลูกมีความสุข ทุกวันนี้ที่ลูกไม่มีความสุขก็เพราะลูกป่วยข้างในแต่ลูกไม่รู้ และเมื่อลูกป่วยผีปีศาจมันก็อยู่ใกล้ลูก มันก็ยิ่งทำให้ลูกไม่มีความสุขดังนั้นเอาพระเจ้าเข้าไปในครอบครัวของลูกพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่รักษาไม่ใช่เพียงแค่เป็นอาหารแต่พระองค์ขับไล่ผีปีศาจให้ออกไปจากครอบครัวได้ออกไปจากชีวิตของเราได้ด้วย นี่แหละการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเลยพระองค์คือพ่อของเราเกิดมาเพื่อที่จะไปอยู่กับลูกแล้วช่วยเหลือลูกแล้วทำให้ลูกมีความสุขและสุดท้ายก็คือพาลูกกลับบ้านจนได้นั่นเองนี่คือเหตุผลของการที่พระเยซูเจ้ามาเกิดและนี่คือพ่อของเราที่มาเกิดเพื่อมาอยู่กับลูกๆในทุกๆสถานการณ์ ดังนั้นวันนี้เมื่อเราได้รับพระเยซูเจ้าเราได้กราบพระองค์เชิญพระองค์กลับบ้านนะครับแต่ไม่ต้องเอารูปกลับนะครับหลายคนนะพ่อพูดทุกครั้งเลยนะเวลาเชิญนะครับทุกคนเดี๋ยวบางคนคิดว่าเชิญพระองค์เอื้อมจับพระกุมารเอากลับบ้านนะครับไม่ต้องนะแค่เชิญพระองค์ไปอยู่กับลูกนะพระเจ้าไปอยู่กับลูกเลยนะแล้วชีวิตลูกจะดีขึ้นอย่างแน่นอนมีความสุขขึ้นอย่างแน่นอนขอพระกุมารได้อยู่กับพวกลูกขอพระกุมารได้อวยพรพวกลูกและขอให้พวกลูกได้มีชีวิตที่ได้รับการเยียวยารักษาและอิ่มเอมในพระเจ้าเสมออาเมน
เชิญยืน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าและโลกเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้าง